สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราได้กลุ่มออกเส้นเลียบทางรถไฟนะครับ เราได้กลุ่ม ออกเส้นเลียบทางรถไฟครับ นะครับไป วันนี้จะปั่น เลียบทางรถไฟไปเมืองงา ไปเมืองงานะครับ แล้วก็ยิงยาวไปที่เวียงท่ากาน โอเคครับไป ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะผม คนมักปั่น Channel โอเคครับไปตามครับตามอยู่ ไม่ยอมเลย <laughs> ไม่ยอมกันเลย ไปครับไปข้ามสะพานนะครับ แยกป่าแดด แยกป่าแดดสารพีนะครับไปยิงยาว อ่าโอเคครับตอนนี้เราก็แยกกลุ่มมานะ แยกออกมาจากกลุ่มแล้ว นี้ลาก มาเมืองงานะครับ เราไล่กลุ่มมาถึงเมืองงา ไล่กลุ่มมาถึงเมืองงาแล้วก็แยกนะครับเราจะไปเวียงท่าการนะครับ เราจะไปเวียงท่าการต่อ นะครับป่ะ เพราะว่าวันนี้มีนัดที่เวียงท่าการนะครับมีนัดกลุ่มที่เวียงท่าการ นัดพี่น้องไว้ที่เวียงท่าการครับ แต่เราตามกลุ่มมา ที่เมืองงา ก็เลยต้องแยกครับ โอเคครับป่ะเดินทางทีเดียวไปต่อครับ ทีเดียวไปต่อ ไปครับป่ะ ครับตอนนี้เราก็ออกจาก ครับตอนนี้เราก็ออกจากแยก หน้าโรงพยาบาลนะครับ ออกจากหน้าโรงพยาบาลแล้วไปครับไป มีเพื่อนร่วมทางสามท่านครับข้างหน้า สวัสดีครับไปไหนครับเนี่ย ไปไหน <laughs> เข้า ครับผม ไปไหนครับ วนแถวนี้เนาะ <laughs> ครับผม <laughs> สวัสดีครับ
มาจากไหนเจ้า
ออกจากหางดงนะครับ ครับผม ผมไปวนสารพีมา ผมว่าจะไปเวียงท่าการนะวันนี้ ครับ นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ตรงเวียงท่าการนะครับครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ นึกว่าจำผมไม่ได้ <laughs> ครับผมไปก่อนนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ ไปไหนเนาะ กลุ่ม นะครับไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงสภานะครับ เราจะเลี้ยวขวาที่สภา โอเคครับไปไป ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดมาเรื่อยๆอยู่นะครับ สว่างขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ นะครับไป เราเลี้ยวขวาข้ามแม่น้ำปิงนะครับ ข้ามแม่น้ำปิง ครับเริ่มสว่างมาแล้วนะครับ เริ่มสว่างมาแล้ว ผ่านหลวงพ่อบุญเย็นนะครับ ท้องฟ้าสวยครับท้องฟ้าสวยเริ่มสว่างมาแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าล้องขุด เข้าเวียงตะการ ไปครับไป เข้าล้องขุด โอเคครับ นี้เราก็ถึงสามแยกลงวัวนะครับ สามแยกลงวัวแล้วไปเข้าเวียงท่ากานนะครับ เข้าเวียงท่ากานต่อ ไปครับไป ท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับสวยมาก วันนี้มาสายแล้ว มาถึงบ้านสามหลังสายแล้ววันนี้ <laughs> สาย ไปครับไปเวียงท่ากานนะครับ โอเคครับถึงเวียงท่าการแล้ว สวัสดีครับพี่
โอ้ยอย่างของแก้วเขาเจ้าเนี่ย เอาพี่ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวนี้ไว้ก่อน พี่เติมก่อน
สองจาน
ได้เดี๋ยวไอ้ยายนั่งห้ามเดี๋ยวจะไปนั่งไอ้ยายนั่ง คนนั่งนะพี่ไข่คุณกันนั่งว่าไข่
<laughs>
ฮะ
ไอ้เส้นมาใส่ มาก็เลย เลยก็ต้องเส้นกันนะ น้องแมวไว้พี่คนหนึ่งพี่ อาจารย์ว่า ร้อนแน่
อาจารย์มาแม่เงียบเหงาเลยอ่ะ ทุกคนมีสิทธิ์นะคนอาจารย์
ใช่อย่างว่าที่คุณบอก
โอเคครับ วันนี้เราก็ ปั่นเบาๆครับ ปั่น ไล่กลุ่มมานะครับ ปั่นไล่กลุ่มมาที่เมืองงาครับวันนี้เลียบทางรถไฟนะครับเลียบทางรถไฟมากับกลุ่มนะครับ มากับหัวลากสามท่านนะครับมาที่เมืองงาเราก็เลยขอแยกจากเมืองงามานะครับ เพราะว่ามีนัด พี่น้องนักปั่นที่ เวียงท่ากานนะครับเราก็เลยมาที่เวียงท่ากานแทน โอเคครับ วันนี้ก็มาเจอพี่สาว ที่เวียงท่ากานแล้วเราก็เดินทางกลับนะครับ โอเคครับวันนี้เบาๆนะครับเบาๆสนุกสนุก โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับนะครับถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมคนมักปั่น Channel ครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ